คุณอยากยิง ad หรือว่ายิงโฆษณาบน Facebook หรือเปล่าครับ หรือคุณอาจจะยิงอยู่แล้วนะครับ แต่อยากจะพัฒนา ให้การยิง ad มีประสิทธิภาพมากขึ้น ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับผมมีชุดวิดีโอเนี่ยแหละครับที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ยมีหลายสิบตอนเลยนะครับ สอนยิงแอด Facebook แบบอัปเดตล่าสุดนะครับสอนแบบฟรีๆเนี่ยแหละฮะซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการนำโพสต์ที่ยิงแอดนะครับมาเผยแพร่ในหน้าเพจ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับโอเค ก่อนเข้าเนื้อหานะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์หนังสือเล่มนี้ครับ ดังได้ง่ายๆ หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมนะครับ มีเนื้อหา 160 กว่าหน้านะครับ หนังสือเล่มนี้กำลังมีราคาพิเศษอยู่นะครับในช่วงเปิดตัวนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณดังได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะหารายได้เพิ่มรายได้หลักนะครับ อยากจะเพิ่มยอดขายอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่ดัง นะครับ คนไม่เชื่อถือคุณนะครับ ทีนี้หนังสือเล่มนี้ผมบอกเคล็ดลับนะครับ ซึ่งคุณไม่ต้องออกหน้ากล้องแบบผมอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องพูดก็ได้นะฮะ ก็สามารถดังได้เหมือนกันนะครับ รีบนะครับแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้านะครับ เพื่อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้บริเวณที่ผมปักหมุดไว้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ รีบเลยนะครับ ช่วงนี้มีราคาพิเศษอยู่ครับ นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย โพสต์ยิงแอดนะฮะ มันจะมีอยู่ 2 กรณีนะครับเวลาที่คุณสร้างเนี่ยมันจะมีแบบว่าเลือก โพสต์ที่มีอยู่แล้วไง แล้วก็จะมีแบบสร้างใหม่ นะครับไอ้โพสต์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็คือเป็นการเลือกที่มีอยู่ในเพจอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ปกติแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการสร้างไว้ก่อนนะครับ คุณอาจจะไปโพสต์หน้าเพจก่อน แล้วก็ตอนที่เราจะเลือกโพสต์เนี่ยคุณไปดึงโพสต์นั้นมา อันนี้ก็คือไม่มีปัญหา แต่ในวันนี้ครับก็จะมาเอาตัวนี้แหละที่เราเคยสร้างใหม่ไว้ นะครับ แล้วอยากจะเอาไปเผยแพร่หน้าเพจมันต้องทำยังไงนะครับ ทีนี้ฮะผมจะบอกนิดนึงก่อนนะครับว่า เอ๊ะ แล้วทำไมต้องมีตรงนี้นะครับทำไมไม่ใช้อันแรกไปเลย นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็งงนะตอนที่ผมยิงแอดแรกๆว่าเอ๊ะ ก็ทำไมไม่ใช้ตัวนี้ไปเลยเนาะมันง่ายดีนะฮะที่จริงการสร้างโพสต์ เฉพาะโพสต์โฆษณาอย่างเดียวที่มันไม่ได้โผล่มาทางหน้าเพจเนี่ยบางทีมันอย่างนี้ฮะมันมี2กรณีใหญ่ๆนะ อันแรกก็คือบางทีแบบว่า ไม่อยาก กวนนะไม่อยากให้มันไปกวนคอนเทนต์น่ะ หน้าเพจครับ เพราะอะไรบางทีแบบว่าหน้าเพจเนี่ยให้แต่ข้อมูล นะครับไม่ค่อยได้ขายของเลยนะหรือไม่ขายของเลยอ่ะไว้ง่ายนะครับแล้วอยู่ดีแบบ ตอนที่เราสร้างโฆษณาเนี่ยบางทีชิ้นงานโฆษณามันเยอะ บางทีสร้างออกมาเป็น5ชิ้น10ชิ้น20ชิ้นเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณเอาไปปล่อยในหน้าเพจทั้งหมด โอ้โหกลายเป็นเพจขายของไปเลยนะครับซึ่งจะทำก็ได้นะแล้วแต่นะฮะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยการที่แบบว่าเพจมันขายอย่างเดียวอ่ะโดยไม่ให้คอนเทนต์เลยเนี่ยคนจะ ไม่ค่อยสนใจอ่ะกลายเป็นว่าไงในเพจนั้นๆน่ะเพจที่ทำแบบเนี้ยคนจะติดตามน้อยมากนะมันอาจ จะมีคนติดตามแค่หลักร้อยหรือว่าอย่างมากนะก็หลักพันหรือหลักหลายพันแค่นั้นนะครับจะไม่มีแบบว่าขายของอย่างเดียวแล้วขึ้นไปเป็นหมื่นหลายหมื่นหลายแสนเนี่ยไม่มีนะหายากมากนะครับเพราะฉะนั้นก็คือไม่อยากให้ไปกวนถูกไหม ต่อไปนะครับ 2.2 ก็คือบางทีแบบว่า นะฮะทดสอบ ว่า นะครับโพสต์ไหน คู่ควรเอาไปปล่อย หน้าเพจนั่นเอง นะครับบางทีก็แบบก็ไม่เป็นไรเพจฉันก็จะขายบ้างแหละ นะเพจฉันก็จะขายบ้างแต่ว่าบางทีแบบถ้าปล่อยตัวที่มันโพสต์ที่มันแบบว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ปล่อยไปก็เสียได้ของอะไรเงี้ยนะครับไหนๆก็จะปล่อยแล้วก็ขอเลือกหน่อยบางทีแบบคุณยิงแอดไปช่วงนึงยิงไปได้สักสัปดาห์2สัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนแล้วเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยโพสต์นี้โอเคเนี่ย ก็เลยไปปล่อย หน้าเพจให้เป็นสาธารณะให้คนอื่นเห็นด้วยให้คนติดตามเห็นด้วยนะครับซึ่งบางทีแบบตัวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโพสต์ที่แบบว่ามีคนให้ความส่วนร่วมเยอะมีคอมเมนต์เยอะมีคนกดไลค์เยอะคนแชร์เยอะเนี่ยพอไปปล่อยปุ๊บคนที่ติดตามเพจคุณอยู่แล้วก็เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหคนคอมเมนต์เต็มไปหมดเลยหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับก็ยิ่งทำให้ช่วยทำให้แบบโพสต์นั้นขายดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับเห็นไหมน่าจะพอเข้าใจแล้วนะเพราะฉะนั้นเราไปกันเลยนะครับไปกันเลยไปดูในระบบ Ads Manager หรือว่า ตัวโฆษณานะฮะเวลาคุณเข้ามาแล้วครับก็ไปกดที่นี่ฮะตัวเครื่องมือทั้งหมดนะครับเครื่องมือทั้งหมดที่เป็นขีด3เส้นเนี้ยหรือว่าบางคนเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนะฮะโอเคเข้ามาเสร็จปุ๊บฮะก็ไปที่โพสต์บนเพจ นะครับซึ่งบางทีมันอาจจะไม่อยู่ตรงนี้นะคุณก็ไปเลื่อนๆดูข้างล่างนี้ได้ยังไงก็จะเจอครับ คุณไปเลือกโพสต์บนเพจได้เลยครับทีนี้คุณก็จะโผล่มาที่หน้านี้ก็คือโพสต์บนเพจนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะ ให้คุณได้สังเกตนิดนึงก็คือตัวนี้ฮะ มันจะต้องเป็นบัญชีโฆษณาของคุณ นะครับบัญชีธุรกิจหรือบัญชีโฆษณาของคุณคุณต้องดูชื่อดีๆนะเพราะว่าระบบมันชอบแบบว่า refresh ตัวเองอะนะฮะบางทีคุณอาจจะอยู่ในบัญชีโฆษณาก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่เข้ามาหน้านี้มาตรงนี้ปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นบัญชีโฆษณาตัวอื่นเฉยเลยก็มีหรือบางทีไปเปลี่ยนเป็นบัญชี Facebook ส่วนตัวก็มีนะครับเช็คตรงนี้ให้ดีๆก่อน นะครับเสร็จปุ๊บนะก็เช็คตรงนี้ว่าต้องเป็นโพสต์โฆษณาด้วยนะครับเพราะว่าโพสต์ที่เผยแพร่พวกนี้อันนี้มันเป็นโพสต์ที่เผยแพร่หน้าเพจไปแล้วนะต้องเป็นโพสต์โฆษณานะครับนี่จุดที่2แล้วจุดที่3ที่ให้ดูก็คือด้านขวานี่นะฮะบางทีคุณมีหลายเพจคุณต้องเลือกเพจให้ถูกต้อง3จุดนี้ต้องถูกต้องนะฮะไม่อย่างนั้นคุณจะหาโพสต์ไม่เจอ นะครับแล้วก็จะงงว่าเฮ้ยโพสต์มันมีไหนนะโพสต์โฆษณามีไหนนะครับพอ3จุดนี้ถูกต้องแล้วคุณก็เลือกได้เลยว่า โพสต์พวกเนี้ยที่โฆษณาอยู่เนี่ยคุณจะเอาอันไหนไปเผยแพร่บนเพจแค่นั้นเองนะครับสมมติว่าผมจะเลือกเอาเนี้ยนะครับผมก็กดตรงเนี้ยฮะพอกดเสร็จปุ๊บตัวอย่างโพสต์มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ นะครับเสร็จปุ๊บทำไง คลิกตรงนี้ฮะ แล้วก็กดเผยแพร่แค่นั้นเองเลยมันก็จะไปเผยแพร่ที่หน้าเพจของคุณแล้วกดปุ๊บนะฮะคุณก็ไปดูที่หน้าเพจของคุณได้เลยนะครับมันก็ขึ้นทันทีนั่นแหละหรือว่าถ้าเกิดคุณเปิดค้างไว้คุณก็ refresh หน้าเพจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็ไปโผล่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอธิบายนิดนึงครับแล้วคุณอาจสงสัยว่าเฮ้ยมันไปโผล่หน้าเพจแล้วแล้วมันโฆษณาอยู่ไหม นะครับโฆษณาอยู่ นะครับมันยังโฆษณาอยู่ปกตินะครับคนหน้าเพจก็จะเห็น ตัวโฆษณาก็ยังโฆษณาอยู่นะครับทีเนี้ย สำหรับการคอมเมนต์หรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะไปโผล่ตรงนั้นให้เห็นด้วยนะครับเพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับเวลาคุณไปดูในข้อมูลทาง Ads Manager หรือว่าตัวจัดการโฆษณานะฮะ กับหน้าเพจเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงแต่อาจจะไม่ตรง 100% นะครับเพราะอะไรเพราะว่าตัว Ads Manager นั้นนะครับมัน เอาตำแหน่งหลายๆตำแหน่งถูกไหมหนึ่งโฆษณาของคุณเนี่ยมันไปโผล่หลายที่ไปโผล่ที่ฟีดด้วยไปโผล่ที่ Marketplace ด้วยไปโผล่บางทีไปโผล่ที่ Reel ด้วย นะฮะบางทีไปโผล่ที่ Instagram ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้น ตรงใน Ad Manager เนี่ยมันก็เลยดูเหมือนมันจะมีข้อมูล เยอะกว่านะครับที่มาปล่อยหน้าเพจเพราะหน้าเพจมันมีแค่อันเดียวไงมันเห็นอันเดียวแค่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นอันไหนที่มันเป็นฟีดเป็นอะไรที่มันเป็นโพสต์ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะ เห็นตามนั้นนะครับ น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับก็ลองไปทำดูถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังอยากจะยิงแอดบน Facebook หรือเขากำลังอยากจะเอาโพสต์โฆษณาเนี่ยนะครับไปเผยแพร่บนหน้าเพจนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งนึงครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ